ครับสวัสดี เอฟ ซี ต้องไบโอเทคทุกท่านนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมพา เอฟ ซี ทุกท่านมาเนี่ยมาชมยังคอกเพิ่มทรัพย์นะครับของคุณแซคโคราชนะครับเพื่อมาชม วัวหนุ่มน้อยดาวรุ่งครับลูกชายของมาริโอนะครับ เวลาผ่านมาเพียงไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ มีการย้ายค่ายอีกแล้วครับนะครับมาถึงยังยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยครับมีคนนะครับติดต่อนะครับเพื่อย้ายสโมสรอีกแล้วนะครับ จะเป็นใครนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปชมเดี๋ยวนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นะครับกล้องทางนี้นะครับสวัสดีครับครับอันนี้คือพ่อเสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คือ พี่ดอนคอกข้างถนนนะครับอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทอันนี้ก็คือผู้ใหญ่ชาวลิตหรือผู้ใหญ่หลังนะครับผู้ใหญ่หลังของเราผู้กว้างขวางนะครับและทีมงานทั้งหมดนะครับมาทำการสู่ขอใช่ไหมครับ
ครับ
มาสู่ขอนะครับหนุ่มน้อยดาวรุ่ง มามาถึงนี้ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ไม่ถึงสองชั่วโมง นะครับย้ายสโมสรอีกแล้วนะครับนะครับตัวนี้จะไปอยู่ที่ คอกข้างถนน ใช่ไหมฮะอยู่ที่คอกข้างถนนนะครับ
ครับ ครับครับ
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท นะครับ
นี่จันหนุ่ยครับเสนา
นะฮะอันนี้จานหนุ่ยคนหนึ่งนะครับอันที่ยังไม่แนะนำนะครับจานหนุ่ยนะฮะ
ครับเสียใหม่อ่างทองครับ ครับต้องเสียใหม่อ่างทอง
เชียงใหม่อ่างทอง
เสียใหม่อ่างทองนะครับ นะครับวันนี้ก็ตามมาติดๆเลยนะครับพอวัวลง รถลงคอกไปได้แป๊บเดียวนะครับผมก็มาถึงแล้วก็พี่ดอนนะครับ และทีมงานนะครับผู้ใหญ่หลังนะครับพี่หนุ่ยนะครับ มาถึงพอดีนะครับนะครับตัวนี้จะไปอยู่ที่คอกข้างถนน อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับก็เพื่อ นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็มาเป็นสักขีพยานกันนะครับ ในการส่งมอบนะครับ เร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็คือตกลงกันเรียบร้อยแล้ว นะครับย้ายสโมสรเรียบร้อยแล้วนะครับคุยกับคุณแซคโคราชเรียบร้อยแล้ว คุณแซคนั้นอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับอันนี้ของจริงนะครับ ตามสโลแกนเลยครับช้าอด นะครับของพี่ดอนเนี่ยไม่ไม่ช้านะครับเรียบร้อยนะครับ จัดเข้าข้อของพี่ดอนเรียบร้อย นะครับไวไม่อดนะครับช้าอด นะครับ ตัวนี้จะเดินทางไปวันวันไหนนะครับ พี่ดอนครับได้พูดคุยยังครับ
พรุ่งนี้ก็ได้ครับ
พรุ่งนี้นะฮะ
ครับถ้าทางนี้สะดวก
พรุ่งนี้เลย
ครับพร้อมส่งสะดวกตรงนี้ได้เลยครับ
พรุ่งนี้ส่งได้เลยนะให้คุณแซคส่งได้เลย
ครับ
นะครับคุณพ่อว่าไงครับ
ครับ
นมสั่งไปแล้ว
สั่งไว้แล้ว
จะได้กินนมไหมนะครับไปแล้ว
แถมนมเลยครับ <laughs> แถมนมไปเลยครับ
แถมนมนะ แถมนมนะฮะนมสั่งไปแล้ว
ครับ
นะครับนมสั่งไปแล้วจะไปแล้ว นะครับอันนี้คือสุดยอดนะครับ
ผู้ใหญ่เอาไปมาช่วย
อินดูบราซิลสีแดงเพศผู้นะฮะลูกชายมาริโอนะครับ รุ่นนี้นะครับตัวนี้ผมคิดว่าสุดละ น่าจะสุด เรื่องใบหูสีสันเนี่ยสุดยอด แดงเข้มไม่มีกระไม่มีลายนะครับ
อ้วน มามา เอาใหม่
อืมเดี๋ยว ก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับผู้ใหญ่ก็ นะครับก็ถือโอกาสล่ำลา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตรงนี้เลยนะอันนี้เป็นช็อตสั้นๆนะครับ นะครับ ว่า วัวน้อยตัวนี้นะครับ จะมีการย้ายสโมสรนะครับไปอยู่ยัง คอกข้างถนนของพี่ดอนอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท ครับ นะครับ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะกด ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้พ่อเสนอนะครับพี่ดอน พ่อข้างถนนผู้ใหญ่ชาวลิต หรือผู้ใหญ่หลังนะครับ
เสียใหม่อ่างทอง
แล้วก็เสียใหม่อ่างทอง
เป็นนุย
แล้วก็พี่หนุ่ยนะครับ แล้วก็ผม นะฮะต้องขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ